ลานกางเต็นท์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปาย สถานที่เที่ยวที่หนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา คุณพลและน้องๆ ที่มหาวิทยาลัยที่เรียนด้วยกัน ได้ชักชวนกันไปเที่ยวปาย รวมทั้งหมดห้าคน ก็ได้ขับรถยนต์ไปจนไปถึงที่ปาย คนเที่ยวเยอะมาก และคืนที่สอง คุณพลและน้องๆ ก็กะว่าจะไปเที่ยวในตัวเมืองกัน เพราะอยากจะไปดูอ่างเก็บน้ำที่หนึ่งในตัวจังหวัด จนไปถึงที่หมาย แล้วขากลับจะต้องผ่านปางมาพา แล้วตอนขับลงเขา คนพลเหยียบเบรกแล้ว แต่รถกลับไม่หยุด คนพลใจหายทันที เลยพยายามดึงเบรกมือให้รถค่อยๆชะลอลงข้างทาง จะโทรเรียกช่างก็ไม่มีใครที่มีเบอร์ช่างเลย จนสักพักก็ลองสตาร์ทรถแล้วลองวิ่งดู ปรากฏว่ายังพอวิ่งได้ เวลานั้นประมาณสี่โมงเย็น ระยะทางอีกแปดกิโลเมตรกว่าจะถึงปาย จึงได้คุยกันว่า คืนนี้สงสัยต้องหาที่กางเต็นท์กันแถวๆนี้ แต่มองไปสองข้างทางก็มีแต่ป่ากับเขา คนพลก็นึกกังวลขึ้นมาในใจ พอขับรถไปได้สักพักก็เจอลานโล่งๆ อยู่ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณห้าสิบเมตร สามารถขับรถเข้าไปได้ ถนนเข้าเป็นเส้นทางแคบๆ เข้าไปถึงด้านในเป็นลานที่โล่งและกว้างมาก ซึ่งดูแล้วเป็นสถานที่ที่ดีมาก ด้านล่างลงไปจะเป็นแอ่งน้ำ คนพลคิดว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะหาที่พัก จึงได้ตกลงกันว่าจะกางเต็นท์กันที่นี่ ลักษณะจะเป็นลานกว้างๆ มีต้นก้ามปูใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ด้านข้างจะเป็นลำธาร แต่คุณพลก็สังเกตเห็นว่าที่ลานแห่งนี้มีเต็นท์กางอยู่ด้วยกันสองเต็นท์ แต่ยังไม่เห็นคน คุณพลรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันที คิดว่าคืนนี้จะได้มีเพื่อนนอน จึงช่วยกันกางเต็นท์กับน้องๆอีกสี่คน กางกันสองเต็นท์ ระหว่างที่คุณพลและน้องๆช่วยกันกางเต็นท์อยู่ ก็ได้ยินเสียงไอออกมาจากด้านในเต็นท์ที่กางอยู่ก่อนแล้ว คุณพลก็คิดในใจว่ามีคนอยู่ในเต็นท์ จนใกล้จะมืด คุณพลก็ให้น้องผู้หญิงไปหาฟืนมา เพราะต้องก่อไฟ กลางคืนจะอากาศเย็นมาก และจะได้กันพวกสัตว์ป่าด้วย หลังจากกางเต็นท์แล้วโรยผงปูนขาวเสร็จแล้ว ท้องฟ้าก็มืดพอดี สักครู่มีคนออกมาจากสองเต็นท์นั้น เป็นผู้ชายสองคน ผู้หญิงสามคน เขาก็เข้ามาทักทายกับพวกคุณพลปกติ เขาบอกว่ามาจากกรุงเทพกัน ทำงานที่บริษัทประกัน ส่วนผู้ชายอีกสองคน หลังเดินออกมาจากเต็นท์แล้ว ก็ได้เดินไปอยู่ที่ริมลำธาร โดยไม่ได้พูดอะไรกับคุณพลเลย ทำตาลอยๆ หลังจากนั้นก็ได้หุงหาอาหารกัน แล้วก็ได้นั่งคุยกันปกติทั่วไป จนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆ อากาศเย็นมาก จนบางครั้งก็คิดในใจว่ามันเย็นผิดปกติ บรรยากาศก็วังเวงชอบกล เงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงสรรพสิ่งที่ควรจะได้ยินจากป่าเลย คุณพลก็ได้นั่งฟังรุ่นน้อง คุยกับผู้หญิงอีกสามคน ส่วนผู้ชายอีกสองคนก็ไม่ยอมเข้ามานั่งล้อมวงคุยกัน ยังยืนนิ่งอยู่ที่ริมลำธาร จนประมาณสองทุ่มกว่า คุณพลก็คิดว่าจะเข้านอนแล้ว เพราะพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้า และโทรนัดช่าง ผู้ชายสองคนนั้นก็เดินเข้ามา แต่เงียบมาก จนไม่มีเสียงฝีเท้า แล้วมายืนข้างๆคุณพล คุณพลก็ได้แต่ยิ้มให้ เขาก็ยิ้มตอบที่มุมปากเล็กๆ แล้วก็เข้าเต็นท์ไป หลังจากนั้น คุณพลก็เข้าไปนอนในเต็นท์ แล้วน้องผู้หญิงก็ตามเข้ามาอีกสองคน เหลือรุ่นน้องของคุณพลอีกสองคน ที่ยังนั่งคุยกันอยู่ข้างนอก กับผู้หญิงสามคน สักพัก คุณพลก็เผลอหลับไป จนตื่นมาหกโมงเช้าด้วยเสียงนาฬิกาปลุก คุณพลเปิดซิปเต็นท์แล้วชะโงกหน้าออกไปข้างนอก คุณพลมืออ่อนทันที ต้นก้ามปูต้นใหญ่ที่เห็นตอนแรก บัดนี้ไม่มีแล้ว พื้นเป็นลานดินเรียบๆ มีเก้าอี้เรียงอยู่หกแถว และมีเชิงตะกอนตั้งอยู่ น้องผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคุณพลร้องไห้ขึ้นมาทันที คุณพลรวบรวมสติ แล้วพยายามนึกว่า เมื่อคืนมันคืออะไร แล้วคนพวกนั้นรวมถึงเต็นท์ที่เจอเมื่อคืนหายไปไหน ลำธารด้านข้างก็ไม่มี เป็นแค่ร่องน้ำเล็กๆ เหมือนเป็นที่เอาไว้เขี่ยขี้เถ้าทิ้ง แล้วที่สำคัญเลยก็คือ รถเข้ามาจอดข้างใน แต่ไม่มีทางเข้ามา แล้วทางที่เชื่อมต่อระหว่างลานดินไปจนถึงถนนเส้นหลักก็มีแต่โคลน คุณพลยืนกำพระแน่น จนสักพักมีชาวบ้านขับรถผ่านมาที่ถนนใหญ่ แล้วตะโกนถามว่าเข้าไปทำไม มันเป็นลานเผาศพ แล้วเอารถเข้าไปได้ยังไง หลังจากที่คุณพลและน้องๆกลับมาถึงกรุงเทพ ก็ได้เดินสายรดน้ำมนต์กันทันทีเจ็ดวัด หลังจากนั้นน้องของคุณพลก็ได้มาเล่าให้คุณพลฟังว่า เมื่อคืนนั้นเขาฝันว่ามีรถตู้ขับมาคันหนึ่ง แล้วได้หลุดโค้งตกเหวไปทั้งคัน ลงใกล้ๆกับจุดที่คุณพลและน้องๆไปกางเต็นท์นอนกัน และนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมด ขอขอบคุณที่มาเนื้อหาจาก เรื่องเล่าอาถรรพ์ในป่าลึกจาก The Shock ตอนลานกลางเต็นท์ เล่าโดย คุณเฉลิมพลฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram charmmy jam ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ